แซ่บทูเดย์
เหตุการณ์ที่จะให้ชมต่อไปเนี้ยนะฮะเป็นเหตุการณ์ คนที่เขาเป็นเจ้าของวัว
ครับ
เขากำลังต้อนวัว
อา
ให้เดิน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 เสร็จแล้วนะฮะอยู่ๆก็เดินไปตีมัน
ครับ อ้าว
พอไปตีมันปุ๊บคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
น้องวัวปกติทั่วไปถ้าวัวปกติทั่วไปผมว่าตีปุ๊บน้องก็อาจจะรีบเดินเร็วๆหรือเปล่า
นี่พื้นฐานนะทั่วไปนะ
อาๆคิดว่าอย่างงี้นะ
นี่น้องเป็นแม่ลูกอ่อนไง
อ๋อ
น้องน่าจะตกใจน้องอารมณ์เสียมากฮะ
ครับ
หันไปขวิดเจ้าของเลยฮะ
ๆโอ้โฮ
ลองชมครับ
อายายๆๆๆๆ โอ๊ยอ้าวมอเตอร์ไซค์อ้าว
เนี่ยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะโอ้โห นี่วิ่งโอ้โหเมื่อกี้วิ่งไปขวิดสุนัขต่อด้วยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนที่โดนขวิดเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเริ่มจากคนเลี้ยงวัวนี่ก่อนไม่รู้ว่าสุดท้ายเป็นเจ้าของหรือเปล่าไม่รู้ว่าอาจจะแค่รับเลี้ยงหรือเปล่าแต่เนี่ยฮะ
อ้าว อ้าว ครับ อาๆ
วัวโกรธมากพอขวิดเสร็จปุ๊บวิ่งฮะคือเหมือนวัวกำลังเริ่มเตลิดแล้วอ่ะเผัอิญดันมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี
โอ้ คร บๆ แล้วเป็นลูกเจ้าของวัวเหรอครับ
ใช่ฮะจะมาช่วยไงจะมาช่วยต้อนชนเลยฮะพอชนเสร็จปุ๊บวัวทำตัวไม่ถูกครับก็ไม่รู้จะยังไงยักแย่ยักยันสุดท้ายวิ่งไปหาสุนัขต่อ
โอ้โฮ
นะฮะ คนดูคลิปนี้บอกโอ้โหใจหายใจคว่ำ
ครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอด่านขุนทดครับจังหวัดนครราชสีมาช่วงเวลาประมาณสัก 6 โมงเย็นของวันที่ 14 มิถุนายนนะครับก็อย่างที่เห็นภาพไปนะฮะฝูงวัวก็กำลังเดินมาแล้วก็คนเขาก็นั่นแหละคนเลี้ยงก็เดินไปตีมันก็เลยเกิดเหตุการณ์โกลาหลนี้ขึ้น เพราะว่าวัวเนี่ยฮะคือพอโดนตีปุ๊บเนี่ยเขามีอาการเกรี้ยวกราดทันทีอ่ะ
อืม ครับ ครับๆอ้อ
เหมือนเขาคุมตัวเองไม่อยู่ เนาะแล้วจังหวะที่เขาวิ่งเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยไอ้จังหวะเนี้ย
ครับ
คือความที่มันชนนู่นชนนี่ชนนั่นอ่ะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ไง
ครับ
นะฮะนี่แหละนะฮะสุดท้ายเจ้าของคลิปเขาก็มาโพสต์อีกทีหนึ่งเพราะว่ามีคนเป็นห่วงเยอะมากอันดับแรกฮะเขาถามว่าสุนัขเป็นอะไรไหมเพราะภาพมันจบแถวนั้น
ครับๆ อ้อ มันจบตรงที่น้องวัวเนี่ยวิ่งเข้าไปขวิดน้องสุนัข
เอ อเป็นห่วงก่อนเลยนะฮะเขาบอกว่าน้องสุนัขปลอดภัยดี
ครับ โอ้
นะฮะและทุกคนที่อยู่ในคลิปนั้นก็ปลอดภัยดี
ครับๆ
นะฮะซึ่งเจ้าของวัวนะฮะเธอบอกว่าอย่าไปทัวร์ลงนะ
อืม
เพราะเจ้าของวัวน่ารักมาก
ครับ
พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บนะครับตอนเช้าเนี่ยติดต่อมาเลย
อืม
นะติดต่อมาเลยว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือบ้างหรือเปล่าแล้วก็เล่าให้ฟังว่าวัวเนี่ยเพิ่งซื้อมา
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแม่ลูกอ่อนก็เลยยังค่อนข้างดื้ออยู่
อืม
ยังคุมไม่ค่อยได้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ครับๆๆโอ
นะครับ
้
ที่มันอารมณ์เสียอาจจะเป็นไปได้ว่าจังหวะที่ตี
อา
มันเป็นข้างหลังผู้ชมนึกภาพออกไหม
ครับๆอ๋อ
มันใกล้ๆท้อง อาจจะห่วงลูก
ครับ
เป็นห่วงลูก
อืม
ก็เลยอารมณ์ฉุนเฉียวขึ้นมานะฮะส่วนเจ้าของเนี่ยฮะ
ครับ
ที่คนที่ไปตีอ่ะที่โดนขวิดเห็นไหมเขาบอกกระดูกร้าว
อา อาๆ โอ
ก็มัน
้
ขวิดค่อนข้างแรงอ่ะ
ครับๆ
นี่แหละนะฮะ เอามาให้ชมกัน
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นอย่าว่าแต่เหตุการณ์แบบนี้เลยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยมีโอกาสเดินทางไปที่ไหนก็ตาม
ครับ เออ
คุณจะไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้แหละบางทีคุณอยากจะถ่ายรูปอ่ะเฮ้ยวัวมันเยอะดีอยากจะเซลฟี่อยากจะอะไรเงี้ยระวังนิดนึงนะฮะเราไม่รู้อารมณ์เขา
ครับๆ เออ ใช่
เนาะอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบว่า มีระยะห่างหน่อย
ครับ
เกิดว่าอยู่ในจังหวัดที่เขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาคุณเอ้ย
เออ
มันจะคุมไม่อยู่นะ
เพราะว่าเอาภาพแรกที่พี่ก๊อฟถามว่าถ้าตีวัวแล้ววัวจะทำยังไงเนี่ยผมก็คิดว่าวัวมันก็คงน่าจะต้องรีบเดินไป
ก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นอย่างนั้น
หรือว่าเดินไปแบบไม่สนใจเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราตีมันก็เหมือนสะกิดเขาอะไรอย่างเงี้ย
น่ะ ใช่ไหมล่ะเพราะว่าหนังเขาก็หนาอยู่
โอ้ไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายขนาดนี้
นี่แหละก็แม่ลูกอ่อน
โอ้โฮ ครับผม
น่าจะห่วงลูกเป็นหลัก
อืม
นะฮะ